สวัสดีครับนักศึกษาทุกท่าน วันนี้เราจะมาเรียนศิลปศึกษานะครับ รายวิชา ศิลปศึกษาทช 11003 ระดับประถมศึกษา เรื่องดนตรีพื้นบ้าน สาระสำคัญ รู้เข้าใจมีคุณธรรม จริยธรรม ชื่นชม เห็นคุณค่าความงามทางดนตรีพื้นบ้าน และสามารถวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์ได้อย่างเหมาะสม ผลการเรียนรู้ที่คาดหวัง มีความรู้มีความเข้าใจในพื้นฐานของดนตรีพื้นบ้าน สามารถอธิบายสร้างสรรค์ อนุรักษ์ วิเคราะห์ วิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับความไพเราะของดนตรีพื้นบ้านได้อย่างเหมาะสม ขอบข่ายเนื้อหา เรื่องที่ 1 ลักษณะของดนตรีพื้นบ้าน เรื่องที่ 2 ดนตรีพื้นบ้านของไทย เรื่องที่ 3 ภูมิปัญญาทางดนตรี เรื่องที่ 4 คุณค่าของเพลงพื้นบ้าน เรื่องที่ 5 พัฒนาการของเพลงพื้นบ้าน เรื่องที่ 6 คุณค่าและการอนุรักษ์เพลงพื้นบ้าน เรื่องที่ 1 ลักษณะของดนตรีพื้นบ้าน ลักษณะของดนตรีพื้นบ้านคือดนตรีที่มีมาตั้งแต่เดิมในกลุ่มสังคมทุกกลุ่มทั่วโลก เพลงพื้นบ้านมักจะเป็นเพลงลักษณะของดนตรีพื้นบ้าน คือ ดนตรีที่มีมาตั้งแต่ดั้งเดิมในกลุ่มสังคมทุกกลุ่มทั่วโลก เพลงพื้นบ้านมักจะเป็นเพลงที่มีการร้องประกอบกันส่วนมาก จึงเรียกกันอีกชื่อหนึ่งว่าเพลงพื้นบ้านหรือโฟกซอง โดยปกติแล้วดนตรีพื้นบ้านมักจะมีลักษณะดังนี้ 1. บทเพลงต่างๆ ตลอดจนวิธีเล่น วิธีร้อง มักจะได้รับการถ่ายทอดโดยการสั่งสอนกันต่อๆ กันมาด้วยวาจาและการเล่น หรือการร้องให้ฟัง การบันทึกเป็นเนื้อเพลงไม่ใช่ลักษณะดั้งเดิมของดนตรีพื้นบ้าน 2. เพลงพื้นบ้านมักเป็นบทเพลงที่ใช้ ในการประกอบกิจกรรมต่างๆ ไม่ใช่แต่งขึ้นมาเพื่อให้ฟังเฉยๆ หรือเพื่อให้รู้สึกถึงศิลปะของดนตรีเป็นสำคัญ จะเห็นได้ว่าเพลงกล่อมเด็กมีขึ้นมา เพราะ ต้องการใช้ร้องกล่อมเด็กให้นอน เพลงเกี่ยวข้าวให้ร้องเล่นในเทศกาลเกี่ยวข้าว 3. รูปแบบของเพลงพื้นบ้านไม่ซับซ้อน มักมีทำนอง หลัก 2-3 ทำนองร้องเล่นกันไปโดยการเปลี่ยนเนื้อร้อง จังหวะประกอบเพลงมักจะซ้ำซากไปเรื่อยๆ 4. ลักษณะของทำนองและจังหวะ เป็นไปตามลักษณะของกิจกรรม หรือการเล่น เช่น เพลงกล่อมเด็กจะมีทำนองเย็นๆ เรื่อยๆ จังหวะช้าๆ 5. ลีลาการร้องเพลงพื้นบ้านมักเป็นไปตามธรรมชาติ 6. เครื่องดนตรีที่ใช้บรรเลงพื้นบ้านมีลักษณะเฉพาะ เป็นของท้องถิ่นนั้นๆ เป็นส่วนใหญ่ เรื่องที่ 2 ดนตรีพื้นบ้านของไทย ดนตรีพื้นบ้านของไทยสามารถแบ่งออกตามภูมิภาคต่างๆของไทยได้ดังนี้ 1. ดนตรีพื้นบ้าน ภาคกลางประกอบด้วยดนตรีประเภทดีดสีตีเป่า โดยเครื่องดีดได้แก่จะเข้และจองนอง เครื่องสีได้แก่ วงและ ซออู้ เครื่องตีได้แก่ระนาดเอกระนาดทุ้มระนาดทองระนาดทุ้มเล็กฆ้องมงฉิ่งฉาบและกับ เครื่องเป่าได้แก่ขลุ่ยและปี่ 2. ดนตรีพื้นบ้านภาคเหนือ ในยุคแรกจะเป็นเครื่องดนตรีประเภทดีดได้แก่ท่อนไม้กวงที่ใช้ประกอบพิธีกรรมในเรื่องภูตผีปีศาจและเจ้าป่าเจ้าเขาต่อมามีการพัฒนารูปแบบของกลองให้แตกต่างออกไปเช่นกลองที่ขึงปิดด้วยหนังสัตว์เพียงหน้าเดียวได้แก่กลองลำมนากลองยาวกลองแอว 3. ดนตรีพื้นบ้านภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีวิวัฒนาการมายาวนานนับพันปี เริ่มจากใน ระยะต้นๆที่มีการใช้วัสดุท้องถิ่นมาทำเสียง จากธรรมชาติป่าเขา เสียงลมพัดใบไม้ไหวเสียงน้ำตกเสียงฝนตกซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นเสียงสั้นไม้ก้องระยะต่อมาได้ใช้วัสดุพื้นบ้านเมืองจากธรรมชาติมาเป่าเช่นใบไม้ผิวไม้ต้นหญ้า ป้องไม้ไผ่ ทำให้เสียงมีความพลิ้วยาวขึ้น จนในระยะที่ 3 ได้นำหนังสัตว์ และเครื่องหนังมาใช้เป็นวัสดุเครื่องดนตรีที่มีความไพเราะและรูปร่างสวยงามขึ้นเช่นกับเกาะระนาดฆ้องกอง โป่งโหวด ปี่พิณโปงลางแคนเป็นต้น 4. ดนตรีพื้นบ้านภาคใต้มีลักษณะเรียบง่ายมีการประดิษฐ์เครื่องดนตรีจากวัสดุใกล้ตัวซึ่งสันนิษฐานว่าดนตรีพื้นบ้านดั้งเดิมของภาคใต้ น่าจะมาจากพวกเงาะซาไกที่ใช้ไม้ไผ่ลำขนาดต่างๆ ตัดออกมาเป็นท่อนสั้นๆบางยาวบ้าง แล้วตัดปากของกระบอกไม้ไผ่ให้ตรงหรือเฉียง พร้อมกับหุ้มด้วยใบไม้หรือกาบของต้นพืชใช้ตีประกอบการขับร้องและเต้นรำ จากนั้นก็ได้มีการพัฒนาเป็นเครื่องดนตรีแต่กับ กลองชนิดต่างๆเช่นลำมนาเรื่องที่ 3 ภูมิปัญญาทางดนตรี คุณค่าทางดนตรีดนตรีเป็นผลงานสร้างสรรค์ของมนุษย์ที่สื่อถึงอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดที่มีต่อสิ่งแวดล้อมธรรมชาติวิถีชีวิต จึงสะท้อนให้เห็นถึงความเป็นอยู่ลักษณะนิสัยประเพณีวัฒนธรรม ตลอดภูมิปัญญาท้องถิ่นต่างๆ การอนุรักษ์ผลงานทางดนตรี ผลงานทางดนตรีที่ถูกสร้างขึ้นมาโดยศิลปินในยุคสมัยต่างๆซึ่งแสดงถึงภูมิปัญญาของบรรพบุรุษและศิลปินทั้งหลายเรื่องที่ 4 คุณค่าของเพลงพื้นบ้านเพลงพื้นบ้านเป็นมรดกทางวัฒนธรรมชาวบ้านนิรนามได้แต่งเพลงของเขาขึ้น บทเพลงนี้อาจจะมาจากความเป็น คนเจ้าบทเจ้ากรและความอยู่ไม่สุขปาก ดังนั้นเพลงดังกล่าวจึงได้แพร่กระจายออกไปเรื่อยๆ และในที่สุดไม่มีใครรู้ว่าใครเป็นคนแต่งเพลงบทนั้น การแบ่งภูมิภาคเพลงพื้นบ้าน ภาคกลาง เพลงปฏิภาณเป็นการร้องตอบโต้กันระหว่างชายหญิง ทั้งเกี้ยวพาราสี ภาคเหนือมีการขับร้องและขับลำอีกแบบหนึ่ง โดยใช้ถ้อยคำสำเนียงและทำนองที่เขาคอด้วยปี่ซอ เรียกว่าลากซอหรือข้อซอสำหรับซออู้สาว ภาคอีสานมีเพลงขับขานในลักษณะต่างๆ เช่นกลอนลำ กลอนสู่ขวัญ ภาคใต้เป็นเพลงที่ใช้ร้องประกอบแสดง ไม่ให้ เบื่อฟัง ซึ่งมีอยู่สองแบบคือร้องแบบสั้นๆ แล้วมีคู่รับกับร้องยาวแล้วมีคู่รับ เรื่องที่ 5 พัฒนาการของเพลงพื้นบ้าน 1. ความเป็นมาของเพลงพื้นบ้าน เพลงพื้นบ้านเป็นวัฒนธรรมที่สืบทอดกันมาปากต่อปาก ไม่มีการบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษร แต่คาดว่าเพลงพื้นบ้านคงเกิดมาคู่กับสังคมไทยมาช้านานแล้ว เช่นเพลงกล่อมเด็กก็คงเกิดพร้อมกับการเลี้ยงลูกของหญิงไทย 2. พัฒนาการรูปแบบและหน้าที่ของเพลงพื้นบ้าน 2.1 เพลงพื้นบ้านในฤดูเก็บเกี่ยว เช่นร้องเล่นเพลงเต้นกำลำเคี่ยว 2.2 เพลงพื้นบ้านที่มีการเล่น เช่นเทศกาลออกพรรษา 2.3 เพลงพื้นบ้านที่มีการแสดง หมายถึงเพลงพื้นบ้านที่มีลักษณะการร้องการเล่นเป็นการแสดง มีการสมมุติบทบาท ผูกเรื่องเป็นชุดทำให้การร้องยืดยาวขึ้น เรื่องที่ 6 คุณค่าและการอนุรักษ์เพลงพื้นบ้าน 1. คุณค่าของเพลงพื้นบ้าน เพลงพื้นบ้านมีคุณค่าต่อสังคมดังนี้ ให้ความบันเทิง ให้การศึกษา จารงวัฒนธรรมของชาติ เป็นทางระบายความคับข้องใจ เป็นสื่อมวลชนชาวบ้าน 2. การอนุรักษ์เพลงพื้นบ้านมีด้วยกัน2วิธี การอนุรักษ์ตามสภาพที่เดิมปรากฏ การอนุรักษ์โดยการประยุกต์ สำหรับวันนี้การเรียนการสอนเรื่องดนตรีพื้นบ้านก็จบลงแล้ว นักศึกษาคนใดมีข้อสงสัยสามารถคอมเมนต์ได้ในใต้คลิปนี้ นักศึกษาสามารถหาความรู้เพิ่มเติมจากแหล่งเรียนรู้ต่างๆได้นะครับ สุดท้ายขอให้นักศึกษาทำใบงานที่มอบหมาย ให้นะครับ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ